สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY ครับวันนี้ ผมมีงาน นี่ครับ Play Art Kai เป็น Harley Quinn ครับผมเป็นเวอร์ชั่นชุด ตัวนี้จะเป็นชุดพยาบาล บอกกันว่าตัวนี้เป็นงานจีนนะครับนี่ไม่มีโลโก้ Play Art โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆกล่องกันนะครับนี่ครับนี่จะเป็นด้านหน้ากล่อง นี่ครับ ด้านล่างก็เขียนว่า เป็น number 04 Harley Quinn แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีตาบอกปุ๊บเหมือนงานแท้ครับ โอเค มาดูด้านบนกล่องครับนี่ก็จะมีเป็น บอกคำเตือนไว้ครับปุ๊บบอกปุ๊บ มาดูด้านข้างครับผม นี่ครับด้านข้าง จะเป็น ตัว Harley Quinn ครับถือเข็มฉีดยา ด้านหลัง ก็ประมาณนี้ครับ คือตัวนี้คือสามารถ เปลี่ยนเจ้าที่เหมือนค้อนเนี่ย ให้กลายเป็นชุดได้ครับเนี่ยเจ๋งไหม เจ๋งใช่ไหมเดี๋ยวลองมาประกอบดูนะครับ ตอนนี้ก็ดูด้านข้างกันไปก่อน โอเคมาจบกันที่ด้านหน้า ขั้นตอนต่อไปก็ ลุยกันเลย เปิดด้านท้าย เพื่อจะไม่ให้กล่อง เสีย เรามาอันบ็อกกันไปพร้อมๆกันครับ นี่ผมจะวางเป็นแนวตั้งให้ดูแล้วกันครับ นี่ประมาณนี้ ด้านในกล่องที่มีมาให้จะเป็น ฐาน คู่มือไม่มีนะครับ ตัวกล่องนี้ไม่มีคู่มือบอกการเปลี่ยน อาวุธ โอเคครับ เรามา อันบ็อกไปพร้อมๆกัน เอาไงดีจะให้วางกล่องไว้ ด้านนี้ไหมหรือว่าไม่วางไม่วางแล้วกันครับ โอเค เรามา unbox เจ้า Harley Quinn กันครับนี่ครับมาดูก่อน จะแกะ จะมีตัว Harley Quinn ครับผมแล้วก็มี หน้า มาให้เปลี่ยน มีนี่น่าจะเป็น ด้ามจับไอ้ค้อนนะครับ นี่แล้วก็มีตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็น ผมเดาๆนะน่าจะเป็นไอ้ ชิ้นกระโปรงปิดส่วนหน้าแล้วก็มีปืนแล้วก็มีเหมือน ผ้าพันคอ น่าจะนะครับ โอเคมือก็เป็นมือมาให้แบบ อยู่1 2 3 4คู่ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันครับ เปิดพร้อมๆกันไปเลย นี้ดีกว่า ง่ายดีครับผม ฟึบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฟึบ แล้วก็ ฟึบ โอเค มารีวิวกัน เปิดมาปุ๊บ จะล็อกนะครับนี่ครับ ถ้าใครเล่น PlayArt จะคุ้นเคยนะครับผม ครั้งแรกที่เปิดมาต้อง ดม สะกอน กลิ่นพลาสติกโคตรแรง นี่ครับ unbox ของจริงกัน นะ คือกลิ่นพลาสติกโคตรแรงเลยครับนี่ ถอดเปลือกออกปุ๊บนี่ครับดูสีสันชัดเจนกว่าเดิม โอเค มา เรามานี่ครับงานจีนเอกลักษณ์ของเขาครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับพลาสติกคลุม โอเคมาเริ่มตรงไหนดีนี่ครับขออุปกรณ์ นี่ครับเพื่อความมั่นคง โอเค เรามาเริ่มกันที่ ตัวหุ่นกันก่อนแล้วกันครับนี่ harley quinn นี่ครับดูครับ detail รายละเอียด ส่วนหน้าครับ นี่ ตามสไตล์งานจีนครับหน้าลอยครับผมหน้าขาวคอดำ ผมว่าใครเป็นสายโมก็ จัดเลยครับตัวนี้ นี่ครับมา ครับมาดูรายละเอียดตรงมีหมวกพยาบาลจะเป็นรูปเป็น ตาครับนี่เหมือน monster โอเค คอ หัวสามารถหมุนได้นะครับ นี่ครับรอบทิศทางเลย ผม เป็นพลาสติก ถามว่านิ่มไหมก็นิ่มนะครับแล้วก็ไม่แต่ด้านบนจะแข็ง ผมไม่สามารถถอดได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนแขน นี่ครับขยับได้ครับนี่ ข้อแขนก็ขยับได้ครับไปหน้าถอยหลังได้ประมาณนี้ครับหน้าได้ ผมว่ามาหน้าได้เยอะเพราะว่ามันไม่มี เป็นชุดมีอะไรไว้ติดไว้ครับเป็นแขนเปล่าๆเนี่ย ข้อแขนก็เนี่ยขยับได้ จืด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  โอเคครับ มา อ้าวหัวหลุด ผมหลุดผมหลุด โอเค มาดูครับผมนี่รายละเอียดครับผมดูดีๆนะ นี่ครับผมโฟกัสแล้วนะครับ นี่ครับมีป้ายชื่อครับผม ดูดีๆนะครับป้ายชื่อนะครับที่โฟกัสนะครับไม่ใช่อย่างอื่น นี่ครับเขียนไว้ Harley Quinn เนี่ยครับดู นามบัตรจะเป็นหน้าเขาเลยครับนี่ ที่จริงอ่ะถ้าเราดูไอ้ตัวหนังสือเล็กๆอ่ะเขาทำรายละเอียดมาดีนะครับ นี่ตรงนี้ก็ทำมาดี โอเค ส่วนหน้าอกสามารถขยับได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเอวอ้าวนี่ไงหลุด เนี่ยผมว่าชิ้นนี้คือเป็นชิ้น ตรงกระโปรงที่เคยบอกไว้ครับ เนี่ยตรงนี้ไหนๆก็หลุดแล้วสามารถถอดได้ครับ น่าจะเป็นชิ้นที่ผมเคยบอกไว้ครับ ตรงเอวครับผมขยับได้นะครับนี่ ขาขยับได้ครับนี่ เนี่ยผมจะทำให้ดูนะ ประมาณนี้เลยครับ งอกลับหลัง กลับหลังได้ นี่ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ยผมลืมไปครับ เด็กๆอย่าดูนะครับเนี่ย ปีกร โอเค โอเค อ่ะ ดูส่วนอื่นไปก่อนแล้วกันครับนี่ครับ เข่าสามารถบิดงอได้ครับนี่ถือว่าเยอะนะครับ เป็นงาน play art kai ที่ขยับได้เยอะครับโอ้ตรงนี้มีติดครับผม มีติดมีติดอ้าวมีติด โอเคนี่ครับขยับได้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ส่วน ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ข้อเท้าสามารถขยับได้ครับแต่ปลายเท้าขยับไม่ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้แล้วส่วนที่ทุกคนอยากรู้ผมว่าเนี่ย มาครับรายละเอียดครับผมนี่ดูครับรายละเอียด ข้างหน้ายังไม่พอครับผมมาด้านหลังครับนี่ <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ รีวิวตัวนี้พอไปก่อนเดี๋ยวเรามาที่อุปกรณ์แล้วกันนะครับ แป๊บนึงนะจัดท่ายืนแป๊บนึง ครับลงมากันที่ ชิ้นส่วนถัดไปแล้วกันนะครับ จะเป็น มาเริ่มที่มือก่อนแล้วกันครับง่ายดีครับ เปิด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  อ่ะมา นี่ครับส่วนนี้ก็คือส่วน ตรงนี้ครับผมนี่เสียบไปปุ๊บก็ประมาณนี้ ผมจะแกะทีละชิ้นออกมาก่อนนะครับ อันนี้ ผมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะเป็นส่วน คอมั้ง อ่ะเรา วางไว้ก่อนครับ อาวุธที่มีมาให้จะเป็นนี่ครับปืน ดีเทลก็ประมาณนี้ครับ มีแตก เห็นไหมครับ ตัวปืนมีแตกต้องกาวแล้วงานนี้ โอเคผ่านไป ต่อไปจะเป็นมือครับผม มาดูกันทีละคู่แล้วกันนะ ผมว่า detail รายละเอียดนะครับดูสีเป็นอะคริลิกนะครับ เงา สวยนะครับเนี่ยผมว่างานจีนเป็นงาน work ครับงานจีนตัว Harley Quinn ตัวนี้ ทำสีออกมาได้ดีเลยครับ นี่ครับดูมือ อีกสองข้าง นี่น่าจะเป็นมือที่จับปืนนะครับ โอเค ต่อไป มือคู่นี้อ๋อนี่ จับค้อนนะผม นี่เอาไปจับค้อน โอเค นี่ครับอีกมือก็จะเป็น แบมือ แล้วก็เป็นมือที่ถือเข็มฉีดยา โอเค อุปกรณ์เยอะนะครับเนี่ย ดูดิครับ เต็มเท้าหมดเลย ชิ้นถัดไปจะเป็นใบหน้า นี่คือ งานจีนนะครับดูแววตา ปกติเนี่ย งานจีนจะไม่ถึงขั้นแบบนี้นะดูแววตาเป็นประกาย มีขนตามีอะไรด้วยแบบนี้แต่เสียตรงเนี้ยผมคิดว่าเนี่ยตรงผ้าปิดปากอะ ลงสีเลอะไปหน่อย โอเคครับโดยรวมก็ผ่านครับผม ต่อไปจะเป็น อันนี้ส่วนไหนไม่รู้ครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบก็คงจะรู้กันเองครับไป ต่อไปนี่ ตัวนี้ ขยับไม่ได้นะครับนี่ครับคือเป็นแท่งมาเลยครับ มาข้ามไปต่อ มากันที่นี่จะเป็นเสาครับผมนี่ เป็นพลาสติก ขึ้นรูปครับผม ทำสีลงสีเป็นสีเทา เงาเงาครับผมนี่ โอเคผ่านมา เรามาต่อไปแล้วกันครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเสา คิดว่าจะเอาไว้ ใช้พยุงขวานนะครับถ้าผม คิดนะ น่าจะใช้พยุงขวาน ก็ วางไปก่อนแล้วกันครับ เอามาวางให้หมดไปก่อนครับนี่ต่อไปปุ๊บ นี่จะเป็นอาวุธแล้วครับมาแล้ว ดูครับรายละเอียดดีเทลการลงสี คือ ถ้าบอกว่างานแท้ ก็แท้เลยครับเนี่ยดูดิครับการลงสี ผมว่าลงสีมาแบบดีมากๆครับ โอเคก็ในกล่องก็นี่ครับมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวลองมา โอเคครับมา ต่อไปจะเป็นการวิธีการเปลี่ยนร่างแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกปุ๊บเรานี่ก่อนครับผมแนะนำให้วางหุ่นไว้ก่อนครับผมนี่ ค้อนนี่ก่อนครับ แบบแรกปุ๊บเราดึงขาออกมานะครับเนี่ยจะเป็นดึงขามาปุ๊บ แล้วก็ขาที่สอง โอเค ดึงเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวนั่นไงนั่นไง รีบไปไหนเนี่ย โอเค ส่วนที่3จะเป็นหัวนะครับดึงออกมาก่อนนี่ แล้วก็ดึงเป็น หน้าอก4จะเป็นแขน ประมาณนี้ครับดึงออกมาให้หมดครับผม โอเค หมดแล้ว นี่ ดึงออกมาทั้งอีกละนี่ครับดึงมาทั้งหมดก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ย ประกอบให้ดูแล้วกันครับ ไว้นี่ก่อนนะ โอเคยืนก่อน มา อันดับแรกปุ๊บเรา ถอดหัวแล้วกันครับนี่ถอดหัว ถอดหัว นี่ครับ ดึงเลยนะครับ นี่ ดึงช้อยออกมา โอเค แล้วก็ ถอดแขน นี่ครับนี่ดึงแขนมาครับ ดึงให้หมดแล้วก็ถอดขา แป๊บหนึ่งครับ คือถ้า นี่ถอดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดปุ๊บ นี่ ต่อไปก็เป็นขาครับผม ถ้ามันแน่นๆก็ขยับขยับครับขยับซ้ายขยับขวานี่ครับได้แล้ว เหมือนกันครับ ขยับขยับขยับ ขยับขยับขยับ ขยับขยับ แป๊บนึงครับ เนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนขานะครับ ต้องค่อยๆนะครับแนะนำนะครับอย่า ดึงแรงนะครับ ค่อยๆหมุนครับ เอาแล้วเอาแล้ว เกิดประเด็นซะแล้วสินะ จะทำเป็นค่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค นี่ได้แล้ว อ้าว คือ ดูดิครับ ขา เนี่ย แล้วผมจะต่อยังไงครับเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ดึงออกได้ไหม เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค ดึงออกไม่ได้ครับ แล้วจะเปลี่ยนขายังไงครับเนี่ย คือมันใส่ ไม่ได้นะสิ เอาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยังไงครับเนี่ย มันมีอะไรไหม ไม่มี อ้าว แล้วจะเปลี่ยนขายังไงครับ เอาแล้ว เอาแล้ว งงแล้ว ไม่ได้ครับ เนี่ย ไม่มีจอยต่อเข้าหากันเลยครับ แล้วผมจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวลองดึงตัวนี้ออกมาแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่ไปทดลองมาไปดูอะไรมา ผมรู้แล้วครับ สาเหตุที่ ไอเนี่ย ถึงใส่กับไอเนี่ยไม่ได้ คือไอตรงเนี่ยครับ ตรงจุกเนี่ย จุกเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะควรติดอยู่กับ แกนนี้ครับ แต่ปรากฏว่า มันหลุดออกมาแล้วคือ ไม่หลุดธรรมดานะครับ คือติดกาวครับผม ทำให้ถอดออกไม่ได้ นี่ครับ ทำยังไงก็ออกไม่ได้ครับ โอเคครับ ติดกาวเลยครับ ทากาวไว้ โอเค สำหรับงานจีน ผมไม่รู้นะครับว่างานจีนตัวอื่นจะเป็น เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยว โอเคครับ เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยว โอเคครับ ประกอบกลับแล้วกันครับผม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ มาเป็น เดี๋ยวค่อยไปหาวิธี โอเคครับ เรามาประกอบ ตัวเดิมก่อน โอเค ใส่ขา โอเค ได้แล้วครับ มาประกอบเหมือนเดิม ใส่ขา โอเคครับ ประกอบเหมือนเดิมแล้วกันครับผม ส่วนไอ้นี้เดี๋ยว ไว้ผมจะหาวิธีแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาบอกแล้วกันว่า ทำยังไงกับมันดี เดี๋ยวจะถามต้นทางอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค อื่นๆคือ ปืน สามารถจับได้นะครับ ตอนนี้คือที่เล่นได้คือ จับปืน แล้วก็ส่วนนะครับเนี่ยเราจะ แปลงร่างมันเป็นเหมือน เข็มฉีดยาครับ แป๊บนึงนะ อ๋อเดี๋ยว นี่ครับ ก็ประมาณนี้ นี่ ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็เสียบนี่เข้าไปครับ นี่ครับ จะกลายเป็นเข็มฉีดยา นี่ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็คลิปก็น่าจะจบแบบ ค้างคาแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้รอไว้ EP ที่2แล้วกันเดี๋ยวผมจะหาทางหาวิธี ในการ ถอดเจ้านี้ออกแล้วกันครับ ถ้าทำได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อน โอเคครับผมเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ค้างไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปหาดูสาเหตุแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ ลากันไปก่อน เดี๋ยวยังไงก็ติดตามใน EP ถัดไปแล้วกันนะครับโอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายเจอกัน EP ที่2ครับผม